สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเพื่อติดตามการดำเนินโครงการต่างๆพร้อมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และเตรียมการรับเปิดเทอมของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อติดตามโครงการต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่และได้ดำเนินการไปแล้วพร้อมรับฟังปัญหาต่างๆจากหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง5โรงเรียนและ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการประชุมในครั้งนี้ได้ดำเนินการภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี และผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนรวมทั้งการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในช่วงของการประชุม โดยทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้จัดให้มีการประชุมขึ้นในทุกสัปดาห์ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เฝ้าติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดลพบุรีอย่างใกล้ชิด พร้อมสั่งการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด -19 ของจังหวัดลพบุรีนำมารายงานในวันที่ประชุมอย่างต่อเนื่อง เพื่อการเตรียมและวางแผนในการรับมือ เพื่อหาแนวทางในการควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 หากเกิดการแพร่ระบาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ผ่านมาเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ในการควบคุมการระบาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเคร่งครัด โดยทำงานร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีในการยับยั้งและควบคุมกลุ่มเสี่ยง หรือผู้มาจากกลุ่มเสี่ยงต้องมีการรายงานตัวอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีในแต่ละชุมชนซึ่งสามารถควบคุมได้เป็นอย่างดี ด้านมาตรการในการให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการให้การช่วยเหลือโดยการจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข โดยมีการแจกข้าวกล่อง น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รวมทั้งการมอบชุดอุปกรณ์ในการป้องกันโควิด -19 เช่น หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์แบบพกพา แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือให้แก่ประชาชนในพื้นที่ พร้อมเตรียมการจัดมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนอีกด้วย ส่วนการเตรียมการเปิดเทอมของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งสถานที่รวมถึงรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของแต่ละโรงเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนด ของทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยเบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นโรงเรียนที่สะอาดและปลอดเชื้อโรคส่วนมาตรการในการป้องกัน ในขณะเปิดการเรียนการสอน โดยให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทำงานร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีในการตั้งจุดคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน และกำชับให้นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาสวมหน้ากากอนามัย 100% จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ประชุมติดตามโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการอยู่และเตรียมดำเนินการเพื่อพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับเทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนมิถุนายน 2564 ลดขั้นตอนที่เป็นการเสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้ผู้สูงอายุมาลงทะเบียนพร้อมรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในทันทีครับ ที่โดมอเนกประสงค์ด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการ จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนมิถุนายน 2564 โดยให้ลดขั้นตอนต่างๆลง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้สูงอายุ จุดบริการเจลล้างมือ การจัดระเบียบการเว้นระยะห่าง และต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน พร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีต้องมีการป้องกันตัวเองด้วยเสมอ ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย สวมเฟสชิลด์สวมถุงมือ และการล้างมือด้วยเจลล้างมือ หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการให้บริการแก่ผู้สูงอายุ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรี จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน 2 รูปแบบคือ แบบที่ 1 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเบี้ยยังชีพเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย และแบบที่ 2 คือกรณีผู้สูงอายุที่มีความประสงค์ในการรับเบี้ยยังชีพด้วยตนเอง ทางกองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขึ้น โดยได้แจ้งไปยังประธานชุมชน เพื่อให้แจ้งแก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อมารับเบี้ยยังชีพในวันนี้ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า แม้ในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เป็นสิ่งจำเป็นของผู้สูงอายุที่ต้องนำเบี้ยผู้สูงอายุไปใช้สอยในการดำรงชีวิต พร้อมฝากให้ผู้สูงอายุต้องดูแลตนเอง ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใส่หน้ากากอนามัยเสมอ พบปะคนน้อยลง สั้นลง อยู่ห่างๆ พกเจลหรือแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้งหลังจับต้องสิ่งของสาธารณะ และคอยสังเกตอาการตนเองและครอบครัว คนรอบข้าง หากไม่สบาย ให้แยกจากคนในบ้านแล้วรีบไปตรวจรักษา เพื่อรีบตัดวงจรการระบาดของโควิด -19 ในทันที โดยรัฐบาลกำหนดให้ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท ผู้สูงอายุ 70-79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท ผู้สูงอายุ 80-89 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 800 บาท และผู้สูงอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาทครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับพบกันในช่วงข่าวต่อไปก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณไปยังนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการ เคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ